เย็นวันพุธที่สิบเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันขึ้นสิบสามค่ำเดือนเก้านะวันนี้นะ หลวงพ่อมาพบปะได้ ตอนเย็นๆ วันนี้ หลวงพ่อลงมาทุ่งนาที่เดิมๆ <laughs> ที่เดิมๆนะ ตรงนี้ ทุ่งนา น้ำ หลวงพ่อให้ดูน้ำไหล ตรงนี้น้ำไหลนะ น้ำจากท้องนา ไหลผ่านเข้าไปในท่อแล้วก็ผ่านลงนู่น ผ่านลงบึงนู่น นี่คือคือท่อน้ำเนาะ ท่อน้ำ ข้าวก็ สูงขึ้นมาก็เลย น้ำไม่ท่วม ฝนตกบ่อยช่วงนี้ฝนตกบ่อย เอามีความสุขกันทุกคนนะ หลวงพ่อมาพบปะ ไม่เป็นทางการหรอกแต่หมายถึงว่าก็ ไม่เป็นไม่ไปถึงอะไรเป็นทางการแต่อยากให้มีความสุขกันทุกๆคน เป็นผู้น้อยเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้อายุมากอายุน้อยก็ ให้เข้าใจ ตรงนี้ ทางทางนี้ทางสระน้ำ ก็น้ำจะ น้ำจะขุ่นบ้างน้ำจะขุ่นบ้างตรงนี้ ตอนนี้วันเวลาก็ มันเวียนเปลี่ยนไปเนาะ อีกไม่กี่วันก็วันแม่แล้วนะ ถึงไม่กี่วันก็วันแม่นะ วันแม่ก็ วันแม่แห่งชาติก็ตรงกับวันพระด้วย ตรงกับวันพระวันที่สิบสอง พรุ่งนี้มะรืนนี้ เดี๋ยวหลวงพ่อให้ดูน้ำก่อน ให้ดูน้ำตรงนี้ ก็น้ำก็ไหลจากฝั่งโน้นมาฝั่งนี้เนี่ยที่ที่หลวงพ่อให้น้ำให้ให้ให้ดู ที่น้ำไหลอยู่ ที่น้ำไหลอยู่นี่นะก็มันก็ไหลไปมันก็ไหลลงไปโน่นเนี่ย ไหลตรง เป็นท่อใหญ่พอสมควรนะ ท่อใหญ่พอสมควร เดี๋ยวหลวงพ่อจะยืนอยู่ ที่จุดเดิม อยู่ที่เดิมตรงนี้ที่เดิมๆที่หลวงพ่อเคยไลฟ์สด ก็จะเป็นอดีตไปยังไม่นานนี่แหละหลวงพ่อก็อยู่ตรงนี้เนี่ย เวลาชาวบ้านเขาเกี่ยวข้าวชาวบ้านเขาทำนาดำนา ปลูกข้าวอะไรทั้งนั้น ก็ส่วนมากก็อยู่ตรงนี้ ดูเขียว เขียวเลย มองไปตรงไหนก็สดชื่นเนาะ มองไปที่ไหนก็สดชื่นสดชื่น สดชื่นโดยสายตา จิตใจก็ต้องสดชื่นเลยนะ จิตใจสดชื่นเลย ก็หลวงพ่อก็บอกฝากเลยนะมันอาทิตย์ที่จะถึงนี่ก็ อาทิตย์ที่จะถึงนี่คือวันที่สิบสี่เดือนสิงหา มีงานอยู่ที่วัดบึงบางยาวมีงานเทศในพรรษานะนะ มีงานเทศในพรรษา ถ้าพูดถึงตามหลักเกณฑ์ที่แท้จริงก็หมายถึงว่า วันและเวลา วันและเวลา หมุนไปเปลี่ยนไป หมุนไปเปลี่ยนไป เป็นอดีตไปแล้ว เป็นอดีตไป มันเป็นอดีตไป เอเป็นอดีตไปเรื่อยเนาะมันมีปัจจุบันก็มีอดีต อนาคตก็จะตามมา อนาคตจะตามมา อย่างเดือนนี้ก็เดือน เดือนที่แปดของปีแล้ว เดือนที่แปดเป็นเดือนแห่งวันแม่เดือนสิงหาคม ถ้าเดือนธันวาก็บอกเป็นวัน พ่อแห่งชาติ เป็นวันพ่อ จริงๆก็หมายถึงว่าถ้าพูดถึงตามหลักก็พ่อแม่ก็จริงๆอยู่จริงๆก็อยู่กับเราเนี่ยแหละ <coughs> เรื่องพ่ออาจจะเสียงไม่ชัดเท่าไหร่นะเสียงไม่ชัด บางตัวบางศัพท์บางภาษาบางอะไรและสิ่งหลายอย่างก็ หนึ่งอายุมากขึ้นสอง สภาวะ ไปตามสภาวะ ไปตามหลักความจริง อายุมากขึ้น อะไรตามมา เสื่อม ความเสื่อม ความเสื่อม กายก็เสื่อมสังขารก็เสื่อมตาก็เสื่อม แข้งขาไปทั้งนั้นแหละ หูตา ไปทั้งนั้นแหละ มันเสื่อมมันเสื่อมไปเรื่อย ถ้าเราคิดอีกอย่างก็คุ้มค่าในการที่ใช้มานะ คุ้มค่าเหมือนกัน ใช้มันมานานแล้วนี่ ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละ คำว่าคุ้มทีนี้ ถ้าบางคนทีนี้เกิดขึ้นมา ไปใช้ในทางที่มันผิด ไปใช้ไปใช้ในทางที่มันเดือดร้อน มันเดือดก็มันก็เดือดร้อนนำความเดือดร้อนมาให้ แต่ละพาเขาทำดีพากายทำดีพาจิตคิดดี ก็เป็นประโยชน์ที่ตัวเอง บุญกุศลก็จะเกิดขึ้นตรงนี้แหละ หลวงพ่อเดินมาทางนี้ เดินมาทางทางเข้าวัด น้ำเยอะนะตอนนี้น้ำเยอะ หลวงพ่อฟังกรมอุตุก็บอกว่าจะมีจะมีฝนไปเรื่อยๆจะมีฝนไปเรื่อยๆไม่ใช่จะมีมีเฉพาะวันนี้นะ มีไปเรื่อยๆของเขา ก็น่าฝน แต่ถือว่าฝนดีนะหลวงพ่อว่าฝนดีอยู่ ฝนดีพอสมควร ชุ่มฉ่ำอันนี้ อันนี้ทุ่งนาทุ่งนาเลย ทุ่งนา โน่น ตรงทางหน้าวัดก็เหมือนกันนะ ก็เป็นทุ่งนา ตรงนี้อยู่มุมนี้นี่มันจะมองเห็นโอ้มองเห็นไกลเหมือนกันโน่นมองเห็น อืมถ้าถ้าอยู่ มุมฉากตรงนี้นะ ก็ดูเป็นไกลไกลเหมือนกัน อืม กิ่งไม้ก็หย่อนลงมา แล้วคืนนี้ก็ตามวิวทิวทัศน์นู้นที่มองเห็นไกลๆนั่น ที่มองเห็นไกลๆนั่น วันวันนี้ฟ้าก็โปร่งอยู่นะฟ้าโล่งฟ้าโปร่ง อยู่ที่เมือง มหาสารคามนะฟ้าโปร่งฟ้าโล่งอยู่ แต่วันนี้ทีนี้ วันนี้เรามาคิดตรงตรงที่ว่าวันนี้คือปัจจุบันนี่นะ ปัจจุบัน ผ่านไปผ่านไปกลายเป็นอดีตใช่อย่างนั้นเลย <laughs> กลายเป็นอดีต พรุ่งนี้มะรืนนี่ก็ขับเคลื่อนมาแล้ว หลวงพ่อบอกกล่าวเหมือนเดิมนะก็ถ้าจะติดต่อเบอร์โทร ทางเบอร์โทร ที่สะดวกก็ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม หก สาม หกนะติดต่อ ธุระ ธุระปะปังธุระกับหลวงพ่อ ถ้าเบอร์ไลฟ์สดนี่ก็จะเป็นประมาณว่า หลวงพ่อใช้ไลฟ์สดก็คงไม่สะดวกเท่าไหร่ คงไม่สะดวก ถ้าใครได้ข่าวก็ ก็มาร่วมงานได้นะหลวงพ่อว่า ต้นอ่า ถ้ามีใครติดตามนี่แล้วก็ บอกได้ หลวงพ่อว่าบอกได้อยู่ บอกบอกตอบรับนะบอกเขามาบอกคือตอบรับมา ตอบรับว่า อย่างที่ อ่าตอนนี้หลวงพ่อก็ หลังจากงานเสร็จแล้วก็เตรียมไป ประชุมเหมือนกันนะ ประชุมโน่นสถาบันธัญลักษณ์ที่กรุงเทพ ประชุมสองประชุมสองสามวัน หลวงพ่อทั้งรับสมัครไปตั้ง ห้าหกคนด้วยกัน ถ้ามุมนี้ก็จะเห็นกุฏิ นี่จะเห็นกุฏิตรงนี้ นู่น ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะ สิบแปดนาฬิกาเศษๆแล้ว แต่ยังฟ้าฟ้ายังโปร่งยังโล่งอยู่ อยู่ทางอื่นตกบ้างหรือเปล่าไม่รู้ อืมอยู่ทางอื่นตกบ้างหรือเปล่า มีอยู่ที่อื่นเหมือนกันนะน้องพ่อ วัน วันที่ผ่านๆมาเนี่ย ก็วันก่อนน้องพ่อไปนู่นนะ จริงๆเมื่อวานน้องพ่อไปบวชพระนะ เมื่อวานน้องพ่อไปบวชพระ คนอาจจะสงสัยเอ้ยถามว่า ในพรรษาบวชพระด้วยโอ้ยบวชอยู่เรื่อยนั่น ไม่มีไม่มี ศาสนาได้ศาสนาได้หรอกห้ามคนทำดี ทำดีเขาตั้งใจ บวชในพรรษาก็บวช ไม่ใช่เรื่องแปลก เป็นเรื่องปกติ บางปีที่อยู่กับหลวงพ่อเนี่ยในพรรษายังบวช บวชตั้งสี่ห้ารูปนะ ไม่ต้องมาบวชพระนะนะบวชพระบวชอะไร ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ทางเข้าวัดหลวงพ่อเดินอยู่ตรงทางเข้าวัด หลวงพ่อก็เน้นให้ดู ต้นข้าวต้นข้าว อีกไม่นานนะก็ ออกดอกออกผลให้ละ ตอนนี้ก็สูง ชาวนาก็ดีใจนะชาวบ้านก็ดีใจข้าว บางที่บางแห่งก็น้ำท่วม <laughs> บางที่บางแห่งน้ำท่วม การได้เวลาผ่านไป ตอนนี้หน้าฝนเดี๋ยวก็เป็นหน้าหนาวเดี๋ยวก็หน้าแล้ง แล้วก็มีบุญกฐินบุญนู่นบุญนี่ แล้วก็มีบุญเดือนเก้าบุญสิบอะไรลักษณะ ก็มีไปเรื่อยนั่นแหละ แต่อยู่กับหลวงพ่อก็ วันอาทิตย์ที่จะถึงนี่นะ ถ้าเป็นพระเจ้าพระสงฆ์ที่เข้าใจถ้ารู้ก็ นิมนต์ไม่เป็นไร นิมนต์มาร่วมงานบ้าง ไม่มีอะไรมากกว่านั้น อยู่ในโลกอันนี้ เราอยู่ประกอบคุณงามความดีทำคุณงามความดี พอกพูนคุณงามความดี พอกพูนบุญกุศล พอกพูนในสิ่งที่ดีๆนะเนี่ย <laughs> พอกพูนในสิ่งที่ดีๆนะ อันนี้คือวิวทิวทัศน์ ท้องฟ้า ท้องฟ้าโล่ง โปร่ง โล่งโปร่งเลยก็น่าจะใช่นะน่าจะใช่ หายไปแล้วก็กลับมาอะไรกัน ถ้าถ้าเป็นตอนเย็นๆอย่างนี้ตอน หลวงพ่อทำมาตลอดก็จะมีปัญหามาตลอดเรื่องเกี่ยวกับสัญญาณนะ เกี่ยวกับสัญญาณ ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว ตอนนี้กลับมาแล้ว จะได้ยินเสียงเครื่อง เครื่องยนต์กลไกอยู่นะ นะไม่หลวงพ่อไม่มั่นใจว่าเขา เขาตัดอะไรก็ตัดน่าจะตัดหญ้านะน่าจะตัดหญ้า ตัดหญ้าเขาเรียกว่าตัดวัชพืช บางทีทุกวันเกี่ยวข้าวไปให้เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้วเนาะเออเกี่ยวเกี่ยวหญ้าไปให้ให้วัวให้อะไรก็ต้องใช้เครื่องตัดหญ้าอยู่นะ <laughs> ตัดเป็นกองกองกองไว้ แล้วก็หอบขึ้นรถอย่างนี้ตัด เมื่อเช้าหลวงพ่อไปที่ ไปที่มอราชภัฏมหาสารคามนี่นะ พระเณรก็ ไปเกือบหมดวัดนั่นแหละ ทุกวันพุธเนาะ ทุกวันพุธในพรรษา หลวงพ่อก็จะไปที่มอราชภัฏนี่แหละ ไปประจำมาหลายปีแล้วแหละ ไปแล้วก็กลับมาฉันอยู่ที่วัดไปประมาณเจ็ดโมงเช้าพิธี พิธีกรรมประมาณเจ็ดโมงเช้า หลังจากนั้นก็เสร็จพิธีการก็จะกลับมาวัด ก็รถมารับ รถมารับประจำ ทุกวันพุธ เขารู้จัก ญาติโยมหลายคน หลวงพ่อเก็บ บรรยากาศ ท้องนาท้องไร่ท้องนา เก็บเวลาโล่งๆเลยนะ <laughs> ตอนที่โล่งๆเลย เก็บเวลา ตอนข้าวข้าวออกรวงที่เหลืองๆนั่นแหละหลวงพ่อเก็บ เก็บภาพไว้เหมือนกัน วันนี้ ปลอดจากฝนแต่ไม่ไม่แน่นะเย็นนี้อาจจะมีฝนอยู่ เย็นนี้จะมีฝน เพราะเพราะเพราะหลวงพ่อฟังกรมอุตุอยู่ กรมอุตุบอกจะนู่น จะถึงวันที่ จากนี้ถึงวันที่สิบสามนะ วันก่อนลงหนักเลยนะ วันก่อนนี่ฝนลงหนักเลย แต่ตอนกลางคืนนะลงหนักเลย ไม่เหมือนกับ บางที่บางแห่งหลวงพ่อยังสงสัยว่าญาติโยมบางคนที่ที่ที่มาหาหลวงพ่อแล้วก็ เจอกันเนาะเจอกันบอกโอ๊ย ทางโน้นไม่มีน้ำเลย <laughs> จริงๆหลวงพ่อก็ว่าน่าจะใช่ฝนตกไม่ทั่วฟ้า ฝนตกไม่ทั่วฟ้า ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ ฟังแล้วมันโอ้เนาะ มันเป็นอย่างนี้ ขนาดหน้าฝนยังตกไม่ทั่วฟ้าเลยยุ่งยุ่งเลย แต่ที่แถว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  เมืองกาฬสินธุ์มหาสารคามแถวแถวนี้ที่หลวงพ่อไป ธุระนะ ตกดีตกดีมาก ตกมากๆด้วย <laughs> ตกมากด้วย คิดถึงวันเวลาเนาะหลวงพ่อว่าคิดถึงวันเวลาเมื่ออดีตที่เรา อ่าเราต่างคนต่างก็เคยเป็นเด็กมาเนาะ เป็นเด็ก เป็นผู้ใหญ่ ที่สุดของก็เป็นผู้ใหญ่ แต่บางคนไม่ ไม่ได้โตเลยนะไม่ได้โตเลย เหมือนกับ หลายๆชีวิตที่เกิดขึ้นมา บางทีเดือนเดียวก็ตายแล้วบางทีก็เดือนขวบสองขวบอะไรประมาณลักษณะ อ่าก็เลย มาคิดโอ้ ที่ท่านสอนบอกอย่าอย่าเมามัวเมาประมาทในชีวิตนะ เราก็ไม่รู้เรากำหนดเราเองไม่ได้ไง เราจะอยู่ถึงวันไหนวันไหนเราจะอยู่นะก็มันกำหนดเราไม่ได้ กำหนดไม่ได้จริงๆนะกำหนดไม่ได้จริงๆเราจะบัญชาการเราไม่ได้ สิ่งที่สิ่งที่บัญชาการเราสิ่งที่สั่งเราสิ่งที่มันเป็น ความจริงที่อยู่กับเรานะก็ มันทำหน้าที่ของมันอยู่แล้ว อย่างวันและเวลานี่ก็เช่นกัน ก็อยู่อย่างนี้ไปอย่างนี้เลย เราจะอยู่สักกี่วันตอนนี้ก็ลูกหลานก็ ถือว่าเรียนปกติเนาะ ลูกหลาน ไปโรงเรียนปกติ อืม แต่หลายคนไม่เช่นกันนะ คนเราถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วก็อ้าวแล้วก็มี คนที่มีหน้าที่การงานก็ดีไป คนที่ไม่ไม่มี การงานอันนี้ก็แย่เหมือนกันนะ อันนี้ก็แย่เหมือนกัน คนเราเมื่อก่อนเนี่ย กับปัจจุบันเนี่ยคล้ายๆคลึงกันไหม ก็คล้ายคลึงกันแต่มันมันทันสมัยขึ้นมาไง ทุกวันนี้เครื่องจักรเครื่องยนต์มันก็เยอะเยอะเลย อย่างเกี่ยวข้าวเขาเกี่ยวแป๊บเดียว แต่เขาต้องลงทุนนะนะแต่ก็ต้องลงทุน ลงทุนโอ้หลวงพ่อว่า ไม่ใช่พอสมควรนะ ยิ่งของที่นี่ ของขึ้นราคาแพงอะไรประมาณนั้นนะ เวลาเราได้ผลผลิตมาทีนี้ เอาไปจำหน่ายเอาไปจำหน่ายเอาไปขาย เพื่อจะได้ เขาเรียกว่าทรัพย์สินเงินทองมามาจับจ่ายใช้สอย บางทีอ้าวขาดทุนซะอีกอะไรลักษณะ ขาดทุนซะอีก หลวงพ่อถึงบอกโอ้ ระวังอย่างไงมันมันบางทีมันก็ได้รับผลอะไรนั้นนะคือหมายถึงว่า เรากำหนดเอาเองไม่ได้ บางที บอกประกาศจะขึ้นค่าแรงประกาศ ควบคุม บางทีมันขึ้นไปก่อนแล้วบางเรื่อง บางเรื่อง บางอย่างนะบางอย่าง หลวงพ่อถึงว่าบางบางเรื่องถ้ามาคิดให้มันพอดีก็ไม่ใช่เรื่องเป็นเรื่องแปลกนะอย่าง เมื่อก่อนทองบาทหนึ่งราคาสี่ร้อย ทุกวันนี้ก็ สองหมื่นสามหมื่น ราคาน้ำมันก็เช่นกัน พุ่งขึ้นไปแล้ว พุ่งขึ้นไป ขณะที่พุ่งขึ้นไปแล้วโอกาสลงนี่ยาก โอกาสลงนี่ยาก ลงแป๊บเดียว บางทีขึ้นไปสองสามรอบสองสามครั้ง ลงสักครั้งหนึ่งประมาณนั้นนะ อย่างนี้ลงสักครั้งหนึ่ง ก็ไม่ก็ไม่ได้คุ้มกับ การที่การขึ้นไป แล้วคนนี้ทีนี้คนจำเป็น ของจำเป็นปัจจัยที่จำเป็นนะ น้ำมันเชื้อเพลิงก็ปัจจัยที่จำเป็น ยังไงยังไงก็ต้องซื้อ ยังไงก็ต้องใช้อะไรลักษณะนี้ เหมือนกับข้าวกับน้ำก็เช่นกันอาหารนะ ที่เป็นอาหารที่เป็นอะไรทุกปัจจุบันนี้ ปัจจัยสี่นั่นแหละ ทุกวันนี้ ก็แน่นอนที่สุด ก็ จำเป็นต้องใช้ไง จำเป็นต้องใช้ จำเป็นต้องมีจำเป็นต้องมีจำเป็นต้องใช้ เหมือนกับสังขารร่างกายของเราถ้าเรา ไม่ดูแลไม่รักษาไม่บำรุง ไม่เอาใจใส่ มันก็เป็นอีกรูปแบบนึง ปล่อยโทรมแล้วเกิน แต่หลวงพ่อว่าบางสิ่งบางอย่างก็แต่งเกินไปนะ แต่งแต่ข้างนอกยังมากเกินไปแล้ว มันเหลืออะไรรู้ไหม มันก็เหลืออยู่หลายๆเรื่องหลายๆอย่าง คนเราเนี่ย คนเรา เมื่อก่อนมันเกิดมันมีมันเป็น ทุกวันนี้ก็เช่นกันเลยนี่ ทุกวันนี้ก็เช่นกัน เมื่อก่อนนี้ก็คงไม่ต่างกัน หมายถึงว่าเรื่องเรื่องของชีวิตสัตว์โลกนี่นะ เรื่องของชีวิตสัตว์โลก บางคนเกิดขึ้นมาก็ ดู ง่ายๆเพราะเขามี เขาเรียกว่ามี มรดกตกทอดมาจากพ่อจากแม่ รับทรัพย์รับอะไรมา แต่บางคนโอ้ย ทำมาหาเอง ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง อย่างนี้ เสร็จแล้วทีนี้ ตอนที่มามีมีได้ถ้าเราได้ตามที่เรานะก็เราก็ดีใจนะ ที่เรามันหายไปหายไปในพริบตานะ หายไปในพริบตา มันถึงไม่ลงตัวไงการดำรงชีวิตไม่ลงตัว ถ้ายิ่ง ถ้ายิ่งนี่หนักเลยนะยิ่งอย่าง คนใช้มากกว่าคนหา คนมามากกว่าคนไปอะไรนี่นะ ก็อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องง่าย มันก็รถคันเล็กมันก็บรรทุกได้แค่นี้แหละ ไปสู้คันใหญ่เขาไม่ได้อะไรใช่ไหม ถ้าพูดถึงบรรทุกทุกออกปริมาณใช่ไหม คนก็เช่นกัน การหนุนนำการหลายสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างมันจะต่างกัน อ่า มันจะต่างกันคำว่าหนุนนำคือบุญเก่าก็ดีบุญอะไรก็ดี บุญกุศล ที่เราสร้างที่เราเนี่ย บางทีมันก็มีอยู่แล้วแหละมันมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราไม่เสริมไม่เติมไม่ต่อเนี่ยก็โอ้ย หดหายไปเลยเหือดแห้งไปเลย หดหายแล้วเหือดแห้งเลยนะ ไม่เหลือเลย มันเหลืออะไรไว้บ้างทีนี้ ถ้าพูดสังขารร่างกายของเรามันก็ไม่เหลือแหละ มันไม่เหลืออะไรแล้ว ก็ต้องคืนเขานั่นแหละที่สุดของมันก็ต้องคืนเขาแต่ถ้าสมมุติว่า สมมุติว่าบางสิ่งบางอย่างทีนี้ เรามีแต่เราไปยึดจนเกินไปยึดว่าเป็นของเราไง ยึดว่าเป็นของเราของเราแท้ๆเลย เจ๊ถ้าลึกๆจริงๆมันใช่ไหมนะ บางทีมันไม่ใช่นะ บางทีมันไม่หลายๆอย่างมันไม่ใช่ไงแต่บางอย่าง ถ้าเป็นบุญกุศลคุณงามความดีมันก็ใช่อยู่ แต่ยกตัวอย่างข้าว กินไปกินไปกินแล้วก็หมด กินแล้วก็หมดต้องหาใหม่เงินก็เช่นกัน มีเงินก็ใช้ไปใช้ไป ที่สุดของมันก็หาใหม่อะไรลักษณะ หาใหม่ เมื่อเมื่อเรา ถ้าสมมติเราเข้าใจอย่างนี้ มันก็จะลงตัวของมัน มันจะลงตัว ถ้าเราคิดเป็นนะนะ เราถ้าเราคิดเป็นเรา ไม่อับปัญญานะ เราจะเป็นคนอับปัญญานะ เป็นคนมีปัญญา เป็นคนฉลาด มีสติมีปัญญา รู้เท่าทัน รู้เท่าทันกับสถานการณ์จริงรู้เท่าทันกับ หลักความจริงแล้วที่สุดของมันก็ยอมรับ ความจริง ยอมรับความจริง มันก็จะลงตัวของมัน แต่พระท่านลั่นระฆัง ลั่นระฆังเพื่อจะ ทำหน้าที่ คือได้ไป ปฏิบัติร่วมกัน สวดมนต์ทำวัดอะไรลักษณะสวดมนต์ทำวัด นะอย่าลืมนะหลวงพ่อบอกเรื่อง เทศในพรรษาวันที่สิบสี่ สิงหาคมตรงกับวันอาทิตย์ ที่ที่วัดบึงวังยาว อืม วันนี้หลวงพ่อคงลาไปก่อนแล้วนะ มีความสุขกันทุกๆคน ขอบใจที่ติดตาม อ่าจริงๆหลวงพ่อก็ก็เสียงก็ไม่ปกติเท่าไหร่หรอกไม่ปกติ แต่ก็ต้องสู้ <coughs> ก็ต้องสู้มัน อ่ะลาไปก่อนคราวหน้าพบกันใหม่เนาะสาธุสาธุสาธุ